ในหมู่บ้านเล็กๆในชนบท ยามค่ำคืนแสงตะเกียงน้ำมันส่องแสงริบหรี่ผู้คนยังรวมกลุ่มกันใต้ถุนบ้านเพื่อผิงไฟ ยายคำหญิงชราผิวเหี่ยวย่นผู้เหมือน เสาหลักของหมู่บ้านมักเล่าเรื่องเก่าๆให้ลูกหลานฟัง และในคืนเดือนมืด นี้นางก็เอ่ยถึงชื่อเรื่องใครหลายคนที่ไม่อยากให้เอ่ยถึง นางซิ่นเฮียน นางซิ่นเฮียนเมื่อครั้งยังมีชีวิตเป็นหญิงสาวที่หน้าตาขี้เหร่รูปร่างสูงโย่ง ผิวคล้ำ ผมยุ่งเหยิงไม่มีชายใดอยากได้มาเป็นเมีย ทั้งที่หัวใจของนางเต็มไปด้วยความรักและความ เหมือนผู้หญิงทั่วไป นางแอบรักชายหนุ่มหลายคนในหมู่บ้านโดยเฉพาะ บ่าวชาหนุ่มรูปงามผู้มีน้ำใจ นางมักนำอาหารไปให้เสมอแต่บ่าวชาก็ไม่เคย มีใจตอบ รับยิ่งเมื่อเขาแต่งงานนางก็ยิ่งตรอมใจร่ำไห้ทุกค่ำคืน จนสุดท้ายร่างกายอ่อนแรงและเสียชีวิตลงอย่างน่าเวทนา แต่ความรักและความผูกพันที่ไม่สมหวังทำให้วิญญาณของนาง ไม่ยอม ไปเกิดนับแต่นั้นมาก็เริ่มมีคนลือว่าผีนางซิ่นเฮียน ออกมาหลอกหลอนชาวบ้านหนุ่มในหมู่บ้านโดยเฉพาะผู้ชายที่รูปงามบางคนเล่าว่า ยามดึกจะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆตามทุ่งนา บางคนเล่าว่าเดินผ่านบ้านร้างที่นางเคยอยู่จะได้กลิ่นสิ้นเก่าๆเหม็นสาบโชยมา บางชายถึงกับป่วยหนักหรือตายโดยไม่ทราบสาเหตุ คืนหนึ่งฝนโปรยลงมา ไม่ขาดสาย บ่าวชานอนกระสับกระส่ายในบ้านเสียงลมหวีดหวิว เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหญิงก็ดังกึกกักกึกกักอยู่รอบบ้าน บ่าวชาชะโงกหน้าไปมอง เห็นร่างหญิงสาวผอมห่มสิ้นขาดขาดยืนอยู่ใต้ร่มมะม่วง ผมยาว ปิดหน้า พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นเหมือนใบหน้าขาวซีดดวงตาลึกโบผอมรอยยิ้ม แสยะหน้าสยดสยอง ช้า ข้ายังรักเจ้า ข้ายังรักเจ้าอยู่นะ เสียงแผ่วเบาแต่สะท้อนในหัวใจบ่าวชาตัวสั่นร่างแข็งทื่อลมหายใจติดขัดราวกับถูกกดทับตัว รุ่งเช้า เขาไข้ขึ้นสูงจนลุกไม่ไหวญาติพี่น้องต่างพากันล่ำลือว่าเป็นเพราะผีนางซิ่นเฮียน เอาชีวิตและ จากวันนั้นเป็นต้นมา บ้านร้างที่นางเคยอยู่ก็กลายเป็นที่ต้องห้ามของคนในหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเดินผ่านยามค่ำคืน หลังจากที่บ่าวชาเริ่มป่วยหนักชายหนุ่มคนอื่นๆในหมู่บ้านก็ถูกผีหลอกตามมาเรื่อยๆ บางคน เดินกลับจากทุ่งนายามเย็น เห็นหญิงสาวห่มซิ่นเก่าๆเดินตามหลังแต่พอหันกลับไปอีกครั้งก็หายไป บางคนตื่นขึ้นมากลางดึกก็เห็นเงาหญิง อยู่ปลายเท้าจ้องมองนิ่งๆจนไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เสียงหัวเราะแหลมยาวของหญิงมักดังลั่นในยาม มืดค่ำชาวบ้านหลายคนยืนยันว่าได้ยินเสียงนี้พร้อมกันเหมือนกันทุกคน นับแต่นั้น ใครก็ไม่กล้าเดินผ่านบ้านร้างของนางซิ่นเฮียนอีกแม้แต่กลางวันแดดจ้า เพราะเชื่อว่าที่นั่นคือที่สิงสู่ของวิญญาณร้ายที่เฝ้ารอเหยื่อ ยายคำสรุปเรื่องเล่าด้วยน้ำเสียง ขรึมคนที่ตายเพราะรัก ไม่เพราะความขี้เหร่ ชายใดรังเกียจวิญญาณจะดุร้ายเพราะไม่ยอมไปเกิดจะคอยตามผู้ชายเพราะความแค้น ว่าผีตนใด ไม่มีใครเข้าไปใกล้ในบ้านนางซิ่นเฮียนเพราะ มันคือเฮือนต้องคำสาปชาวบ้านที่ฟังต่างตัวสั่นหันมองรอบๆอย่างหวาดระแวง และแต่ง ตัวแบบนางซิ่นเฮียนก็ไม่มีใครกล้าแต่ง ผ้าถุงสั้นๆก็ไม่มีใครกล้าใส่ ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านเล็กแห่งนี้ก็ยังคงเหงา แห่งความหวาดระแวงปกคลุมทุกค่ำคืนหลายปีผ่านไปเรื่องเล่าของนางซิ่นเฮียนก็ยังคงเป็นเหมือนฝันร้ายที่กดทับหัวใจชาวบ้าน ทุกคนหลีกเลี่ยงการเดินผ่านบ้านหลังนั้น แม้แต่ยามกลางวันแดดแรงๆก็ยังไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ จนกระทั่งวันหนึ่งมีชายหนุ่มแปลกหน้าเดินทางมาจากต่างถิ่นเขาชื่อว่าอินอายุราว20กลางๆรูปร่างสูงใหญ่หน้าตาคมสันดูเป็นคนมีการศึกษาเดินทางมาเพราะ ได้ยินว่าหมู่บ้านนี้มีที่ดินรกร้าง น่าปลูกข้าวโพดและมันสำปะหลังเขาตั้งใจ จะหาซื้อที่ดินเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ พอเข้ามาในหมู่บ้านอินก็ได้รับการต้อนรับแบบระแวงระแวง เพราะคนแปลกหน้าไม่ค่อยมีใครผ่านมาทางนี้และยิ่งเมื่อ เขาถามถึงที่ดินบริเวณบ้านร้างของนางซิ่นเฮียนแล้วชาวบ้านก็รีบห้ามกันยกใหญ่ ไม่ดีไม่ดีพ่อหนุ่มเอ้ย ที่ตรงนั้นพ่อหนุ่มอย่าเข้าไปใกล้นะดีแล้วตรงนั้นมันเป็นเรือนผี ที่อยู่ของนางซิ่นเฮียนเฝ้าอยู่ อย่าเข้าไปยุ่ง อย่าเข้าไปยุ่งกับเขาเลย เจ้าจงไปห่างๆบ้านหลังนั้นซะยายคำพูด ขึ้นด้วยเสียงเคร่งเครียด แต่ ด้วยความที่อินไม่เคยเชื่อเรื่องผีเขายิ้มบางๆแล้วตอบว่าผมไม่เชื่อหรอกครับยายคนตายแล้วก็ตายไปจะมาหลอกมาหลอนอะไรอีกละยายผีสางมันไม่มีแล้วไม่จริงหรอก ชาวบ้านได้ยินต่างส่ายหน้าพากันบ่นเบาๆว่า ชายหนุ่มผู้นี้อาจเจอดีโดยไม่รู้ตัว คืนนั้น อินพักอยู่ในบ้านร้างใกล้ทุ่งนาซึ่งไม่ห่างจากบ้านนางซิ่นเฮียนมากนัก เขาก่อไฟหุงข้าวกินข้าวเรียบง่ายแล้วนอนลงบนเสื่อด้วยความสบายใจแต่พอตกดึกเสียงลมหวีดหวิวพัดแรงกว่าปกติ และเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักก็ดังรอบบ้านนายอินคิดว่าเป็นเสียงสัตว์จึงไม่สนใจ กระทั่งมีเสียงผู้หญิงแผ่วๆดังขึ้นใกล้หูพี่อิน พี่อิน ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่เหรอดีแล้วล่ะฉันจะได้มีเพื่อนฉันอยากมีเพื่อน เจ้ามารักกับข้าได้ไหมข้าเหงาเหลือเกินไม่มีชายไหนสนใจข้าเลยสงสารข้าเถิดนะ พี่อิน พี่อินช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันด้วยพี่อินอย่าไปไหนนะ เชื่อข้าพี่อินจงรักข้าเถิดนะ อินสะดุ้งตื่นลืมตาเห็นเงาหญิงสาวรูปร่างโปร่ง สูงห่มนุ่งผ้าสิ้นขาดขาด นั่งอยู่ปลายเสื่อผมยาวปกหน้า ก่อนจะเงยขึ้น เผยให้เห็นดวงตาลึกโบกับรอยยิ้มที่เย็นเยียบ พี่อิน มันคือบุญของเจ้าแล้ว ที่พี่น่ะเรียกข้า พี่อิน เสียงนั้นก้องกังวานในความเงียบงันของคืน นั้นอินรู้สึกเหมือนร่างถูก ตรึงแน่นไม่อาจขยับได้แม้แต่นิดเดียว แสงไฟ จากกองไฟลิบหรี่ส่องให้เห็นว่านางซิ่นเฮียนกำลังคืบคลานเข้าไปช้าๆช้าๆพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ อินโชคดีที่นางไม่เอาชีวิตทันใดนั้นนางซิ่นเฮียนก็แปลงร่างเป็นหญิงสาวงาม ไปนอนเคียงข้าง นายอินจนถึงเช้า นายอินเหมือนได้กินข้าวกินปลา ไม่มี น้ำในตุ่มก็มีคนตักใส่เต็มเรียบร้อย นายอินก็แปลกใจ แต่นายอินเหมือนถูกสะกดเอาไว้จนหลายวันชาวบ้าน ต่างก็สงสัย หรือว่านายอินเป็นอะไรไปแล้ว หลายคืนติดต่อกันชาวบ้านเริ่มสังเกตว่านายอินชายแปลกหน้าที่ไม่ยอมเชื่อเรื่องผีกำลัง สูบผอมลงเรื่อยๆเรื่อยๆสีหน้า อิดโรยเหมือนคนนอนไม่หลับ ตาแดงก่ำ บางครั้งยามกลางวันก็เผลอพูดอยู่คนเดียวว่า นาง นางนางมาหาข้าเมื่อคืน นางบอกว่า นางรักข้าและนางก็หาข้าวหาปลาหาอาหารให้ข้ากินทุกวัน นางไม่คิดร้ายกับข้าเลย นะ ไม่มีใครรู้เหรอ นางใจดีมาก และนางมานอนกับข้าทุกคืน และนางบอกว่าจะอยู่กับข้าตลอดไป ยายคำพูดขึ้นว่าอินเอ้ยนั่นมันผีนางสิ้นเฮี้ยนแล้วมาเล่นงานเจ้าแล้วนางสิ้นเฮี้ยนน่ะไม่ธรรมดา นางจะไปหาชายนะ ที่แปลกหน้าหรือชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านนางก็ไปหาทุกคน เจ้าคิดว่า นั่นเป็นคนเหรอนั่นมันผีนางสิ้นเฮี้ยนแล้ว เขาแปลงร่างเป็นสาวสวยไม่ใช่นะอินไม่ใช่คนนั่นมันเป็นผี เจ้าไม่รู้เหรอ แล้วเจ้าต้องแยกออกมาจากที่นั่นให้ได้แต่ เจ้าเป็นคนจะอยู่ร่วมกันไม่ได้กับผีชาวบ้านได้ฟัง ต่างก็สั่นหัวเพราะว่า นายอินไม่ยอมเชื่อและไม่กลัวและเริ่มพูดกับอิน ว่านางสิ้นเฮี้ยนน่ะเกาะจิตวิญญาณเขาแล้ว หากปล่อยไว้นาน อาจถึงตายได้ชาวบ้าน คุยกันและในที่สุดชาวบ้านก็ทนไม่ไหว พากันไปหาหมอผี ผู้เฒ่าที่ชื่อ ว่าหมอผีขุนพล เป็นชายชราที่มีวิชาแก่กล้า ถือคาถาอาคม และเครื่องรางของขลังเพื่อ จะไปปราบ นางซิ่นเฮียน เมื่อได้ฟังทั้งหมดเขาก็พยักหน้าช้าๆหมอผีคืนนี้เราจะไปปราบนางซิ่นเฮียนกันแต่ทุกคนต้องเข้มแข็งนะห้ามวิ่งหนีห้ามหวั่นไหวไม่เช่นนั้นจะซวยกันหมดทั้งพวกเราทั้งหมู่บ้านนะ หมอผีเตือนชาวบ้านคืนนั้นแสงจันทร์ครึ่งดวงหมอผีขุนพลกับชาวบ้าน10 กว่าคน ถือตะเกียง ล้อมบ้านนาง ซินเฮียนและที่อินพักอยู่มีเสียงสวดคาถาดังก้องไปทั่ว พริกเกลือขมิ้นและไม้ไผ่แหลมถูกวางรอบบ้านเพื่อป้องกันวิญญาณ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหลมก็ดังสะท้อนขึ้น จากความมืด ฮ่า ข้าไม่กลัวพวกเจ้าหรอก พวกเจ้าทั้งหลายจะมาขัดขวางความรักของข้า ทำไมข้าจะอยู่กับพี่อิน ไม่มีวันที่ใครจะพากข้ากับพี่อินไปได้หรอก ร่างของนางซินเฮียนปรากฏ ตรงกลางลานหญ้าดวงตาลึกโบผมยาวสยายสิ้นเก่าขาดลุ่งลิ่งปลิวสวัย รวมทั้ง ปลิวสวัยตามแรงลมดวงตาจ้องมองไปยังอินที่กำลังนั่งตัวสั่นอยู่ ในบ้าน อินเจ้ามากับข้าอยู่กับข้าตลอดกาลข้าไม่ยอมให้เจ้าต้องจากข้าไป ข้ารักเจ้ามากนะอิน ตอนข้ามีชีวิตอยู่ชายไหนๆก็รังเกียจข้าหาว่าข้าขี้เล ไม่มีชายใดที่รักข้าเลยอินอย่าไปฟังพวกเขา มาอยู่กับข้าเถอะนะเสียงนั้นทำให้ชาวบ้านหลายคนแทบล้มลงเพราะหวาดกลัวแต่หมอผีขุนพลตวาดเสียงดัง วิญญาณเล่ร่อน เจ้าอย่ามาเกาะกินคนที่ยังมีชีวิต ทางของเจ้าอยู่ในโลกของเจ้าวิญญาณของเจ้าไม่ใช่ในหมู่บ้านนี้ เจ้าเป็นผีก็อยู่ส่วนผี อินเป็นคนเขาจะอยู่ร่วมกันกับเจ้าได้อย่างไร คิดให้ดีนะเจ้าปล่อยอินไปเถอะ ถ้าเจ้ารักอินจริง หมอผีหยิบได้สายสิญจน์ไล่คาถาแล้วสวดมนต์ ไปยังร่างผี ของนางสิ้นเฮียนเสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่นหมู่บ้าน ร่างของนางสิ้นเฮียนบิดงอลงก่อนจะแตกสลายไปกับสายลม ทิ้งไว้เพียงกลิ่นสาบเหม็นของผ้าเก่าๆอินล้มลงหมดสติเมื่อฟื้นขึ้นมา ก็โปรย โปรด เมื่อฟื้นขึ้นมาเขาก็ปลอดโปร่งเหมือนถูก ภูเขายกออกจากอกคนในบ้านทั้งหมู่บ้าน จึงรวมใจกันจุดธูปเทียนเซ่นไหว้ส่งวิญญาณของนางซิ่นเฮียนให้ไปเกิดเสียทีเมื่อ ไม่ให้เธอกลับมาหลอกหลอนใครอีก ข้อคิดของเรื่องนางซิ่นเฮียนความรักที่ไม่สมหวัง หากยึดติดจนกลายเป็นความอาฆาต ก็อาจกลายเป็นความทุกข์ที่ไม่รู้จบ ตั้ง ต่อตัวเองและคนรอบข้าง การไม่ฟังคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ อาจเป็นภัยนำมาสู่ตัวเอง เหมือนกับอินที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด การอยู่ร่วมกัน ในสังคมเล็กๆ ต้องช่วยกันป้องกันภัยแม้จะเป็นภัยที่มองไม่เห็น การที่ชาวบ้านร่วมตัวกันทำพิธี แสดงถึงความสามัคคีที่ช่วยคนในหมู่บ้าน ให้พ้นเคราะห์ เรื่องเล่าได้จบลงแล้ว ผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอขอบคุณทุกเลิฟ ขอขอบคุณทุกไลค์ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ